ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่พีกกอกนะคะ
ให้ยืนใกล้ๆพี่มันมัน
หนาวมาก
คนประหยัดเลยมันก็กินเจียวปลาทู
หนาว
ฮะ
นี่คืออีสอง
เขาเรียกว่าคนกินง่ายอยู่ง่าย
เขากินง่าย
เออ คนกินง่ายนะป่นปลาทูลวกผักก็กินได้
นี่เราต้องหัดมันตั้งแต่น้อยพอมันกินตั้งแต่
เออ
เหมือน
น้อยคุณ
เบิ่งกินเบิ่งหนัง
แต่มันละบางคนได้ไม่คือเดี๋ยวได้บอกพี่ก็กินยะอันนั้นน่ะ
อืม
กินมาม่ากิน
เนี่ยพวก
พอเลอไปนั่นน่ะ อันเฮาพากินแกงหอยแกงเพิ่มมันไม่กินเด้อ
แต่อีสองนะ คอย เขาแอบไม่คืออันเต็มน้อยนะนะนะ
แม่น
อืม
ไม่คือกินน้อยนะก็จะ
อืม
หมอ
แม่
คำแต่แม่มันก็พากินทอปปิ้งเนาะ
ก็จะแม่มันยั่งนะนะ
นี่
ทอปลาทูทอพวกนั้นน่ะ
หมอโอโต้น่ะอยู่กับแม่เอ็มน่ะกินหมด
แม่มันยั่งก็
เออแม่น
เนี่ยพาเขาแกงหอยมันก็กินแกงหอย
มาละได้ กินข้าว
ถ้าถ้าถ้าแบบนั้นนะมันมันจะคนเลี้ยงง่าย
เออ
เลี้ยงง่าย
เดี๋ยวนี้มัน
นี่แหละ
มันอยู่กับ
คือ
หาเธอกินข้าว
มันอยู่
นี่
เขาก็กินข้าว
กับแม่มันนะมันมันกินได้มันกินยากล่ะแม่มันหัดมัน
แมน อืม
เฮ้ย ตอนนี้เห็นเขาก็มี
อ่าเดี๋ยวหมกมันแก้วนะทุกคนหนาวหนาว
ขนาดอันจูบหอยมีน้ำหูน้ำตาอยู่เลย
นี่ว่าลูกพูด อันหลานเจ้านี่ละไม่ว่าลูกอื่น
บอกโตโต้นะ
เออ
ต้องจ้ำแกงหอยจ้ำตำมะฮุงเป็นที่ว่าผสมมันน้อยๆได้ เป็นน้ำหูน้ำตาอยู่
ไม่ว่าผู้อื่นดอกหลานเจ้านี่แล้วมันยาก
เออแมนเห็นเห็นกินอันนั้นนะเลือกกินอันเนี้ยเรื่องไรคำ
โอ้ย
อันนี้มันก็ยื่นเท่ากินเพื่อเขากินน่ะนะมันก็สบาย
มัน เออ มัน พอไอ้เปลือกที่กิน
ถ้าสบายมันแต่ละคนไม่คือเดี๋ยว
พอ ทอดไข่เธอกินกับไม่กิน
โอ้พี่เถอะ
โอ้ยเนี่ย เอาคือหลาย
เนี่ยอ่ะนะไม่ค่อยกิน
ใหญ่ตอนนั้นเขาเรานี่นะ
ถ้าเราไม่เอาจืดก็มันไม่กินใหญ่
โอ้ย
กระตุกมันนะมัน
แบบบักอันนายนี่แหละกินแต่หมูสะเต๊ะ
เออ
เออ
แต่ตำหูมันกินนะแกงมันไม่กิน
กูมือ เออ น้ำแกงไม่กินบางคนแม่ความ เนี่ยพวกมันสบาย
แต่มึงก็
อีบุมันสบาย
ไอ้นี่พอไปตามที่กินจะกินอยู่
เออ
พอตามกูนึกบลา ตามกู คนเรา
เดี๋ยวเจ้าข้าม
มาเอง คนตามเนี่ย
โทษที
กินเลยจ้า
โทษทีโทษที
จำ
มันมาทางคอย
มาแล้วได้ ปลามาตรงนู้นตรงนี้ จากสับครับ
อาฟากินแกงหั่นแกงนี้ก็เขากินมันไม่กินได้บอกพี่กะ
แม่
ไอ้พ่อซื้อเออเขาค่ะ
ไฟเยียวเสื้อทางปะ
อืม
เออ
ไอ้พ่อจะให้ป้ากินเพิ่มมันก็กิน
เออจะทาง
มันสบายเขาแบบ
เรา จะทางกันฟันเอาลงปาก
เอาเพื่อเรากินเป็นจะต่ำแม่บุจะคือกับเขา เล็กน้อยนะนะเพื่อเรากินมันกิน
เออ
กินแล้วนี่นะ อันนี้ก็แต่ละคนน่ะมีคือดีเพิ่งได้ ผู้เลี้ยงสบายผู้เลี้ยงเนี้ย
รอดช่องในงานก็คือนั้นของหวาน ตอนเป็นนักเรียน นั่งลงตัว เว้น ตอนนั้นยังพาเลี้ยงเว้น เว้นคือมัน คือ
ไอ้คนเขาหลายคนละคนไม่รู้มาก เอ็ดคือ กิน
อืม
แกงก็กินต้มก็กินแจ่วก็กิน
แม่นสบาย
เออ มันหลายคน
แถวบ้านแถวบ้านคอยอันแถวรั้วบ้านเนาะมันมีผัก
เพราะว่า นางโมไม่หูลีลาปีนาง
มันมีผัก
มีอัน
พระเจ้าว่าอ้าว
มีผักต้มกินหลายเนาะ
เฮ้ยเจ้าอ๋อนี่
อีวันกับอีเวท
ต้มสัตว์น้ำปลาแดกเขาก็จ้ำแต่ก่อน
จำเดียว อีวันอีเวทอีวอน ว่าง นี่ นางโอมพอเขาสไล
เนี่ยเป็นเกียงไหวเกียงผือแล้วมันแห้งกินไม่เป็น
นั่นแหละ
วี
เอ็นรู้ปิงเขาดูหรือปิงคนบอกว่านี่ฮักปิงนะ งานเราบอก กินน้ำแม่นั่นแหละกินแกงกิน กินน้ำแม่นี่นะคำ
น้อยมันขึ้นไป
คอยไม่ได้
ฮะ
คอยไม่ได้อาจนะ
ใส่ของ
คอยไม่ได้หัดปิงหัดจี้บ่ งานเอาไม่เนี่ย ท่านจะไปอีกวิท่านจะ หรือ
นั่งผิดทางแล้วโอ๊ตเอ้ย
อะไร
นั่งผิดทางแล้วต้องย้ายตรงนี้
ง่ายมานี่
ย้ายมาหันกับเราฟันไปอีกที
แล้วเหนียวจะถังวะ ไม่ได้เหนียวนะ
ง่าย ง่ายไม่ผ่านกันไม่ค่อยนึกว่าอะไรมากเลยอ่ะ
อ่ะ
ง่ายผ่านก็ผ่านก็
นั่งแม่จะก้องโต๊ะคอย
ปัญญาชนะ
เยอะมาก
อย่าก้อง นั่งแม่
มันเทียวชนะนะมา
อะไร โบราณเขาบอกถ้าถ้าเราผิงไฟแล้ว ลมพัดไปเราไปอยู่ทางไหนลมพัดไปแสดงว่าเขาว่าฉี่ใส่ถนน
ปล่อย
คำโบราณเพิ่นว่า ต่อคลิปเลย ไปกันแล้ว
คือมันเลย
เอาปาล์มอ่ะ ปาล์มมี่ยังไม่มาบ่
ค่ะแล้ว
คือมันหื่นหลุดเลย
ไอ้ปาล์มยัง
ค่ะ
ไอ้ตองเมื่อกี้น่ะไอ้ตองกับไอ้พลอย
สองไอ้ตัวก้อย
แม่นตองกับพลอยไอ้ปาล์มยังไม่มาบ่
ที่ถูกสอง
เออ สายตา อันนั้นก็ไม่แพ้
นี่เรา
ขนาดนี้นะแม่มันยังเอาไป
ชิเลย น่าดี
นี่นั่นเลยบอก
อืม
แม่มันยังเอาไปจุ้ง
อ่าลุงต้อยมีอะไรวันนี้ โอ้เพียบเลยไอ้พลอยมันอยากกินหมักกะทัน
ท่านหวานจ้า
นั่นล่ะ ไอ้ต้องกู
นม ทำไมไม่กินนมนมหมดเหรอ
<laughs> เนาะ <laughs> โอ้นมบูดเลยดิมันไม่บูดมันหมดอายุ นมมันนมมันน้อย
แมง จี้โป่งจี้หนา
น้าต่ายก็มาซื้อกับข้าว
คุณจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอฟ ซีทางบ้านของแม่เพียครับ
สวัสดีค่ะลุงต้อย ค่ะ
ขายกับข้าวขายกับข้าว
ดูนะคะลุงต้อยก็มาส่งกับข้าวเราทุกวันนะทุกคน <laughs>
ปีใหม่ปีหกแปดขอให้เฮงๆเด้อเฮงๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ เอฟ ซี ทางบ้าน
ค่ะเช่นกันค่ะลุงต้อย อืมปลาดำก็มาแล้วนะทุกคน อ่ะยายก็มาซื้อแล้ว เอาพ่ออยู่นะ นี่นะคะรถปลาดำด้วย แก้วเราซื้อเผยยี่บ่ ชื่ออะไรไหมเนี่ย อือ <laughs> เพิ่นน่ะใหญ่ก็มู่แล้วติเพิ่นน่ะ เอ้ย มันหลงมันมีจะมือ สองวัน
เอ้ย
สองวันสามวันเนี่ยหนาวมาก
หนาวแต่เช้ามื้อนี้นะ
หมากกระทันติ
หวยก็พอบ่จากล่าง
ว่าควายนะลูกมันข้าวควาย
คอยไป คอยไปทอดมั่งแล้วไปบายมั่งโอ้ยคุณมาล่างจัง
มันหนาวแห้งนะยายเอ้ย
โอ้ยหนาวหนาว
กล่องหนึ่งวะ
หนาวแห้ง
แปดสิบบาท
เออแสดงว่ามีเอาบ่เฮ้ย
ซอยสักบาทนั่นนี่นะซาวบ่สี่
สาว
โอ้ปลาทูตัวน้อยคักได้เนาะ
เอา
แล้วเพื่อ
โอเค
หนาว
มันเย็นแห้ง
มาส่งมา
ไม้พระมาบิณฑบาตยังว่าเพิ่นว่าโอ้ยเย็นหูนี่แหละเพิ่นว่า พระอ่ะนะเฮายังว่าเสื้อผ้ากันยังหนาวเนาะ
เพิ่นยังใส่ผ้าบางๆ
แม่นเพิ่นว่าแห้งเสื้อผ้าบางๆแล้วโอ้เย็นแล้วบ่เย็นชวนหูนั่นแหละแล้วว่าแห้ง โหร้อน แม่นคำโหมีแต่ผมเพิ่นเนาะ เออ อืม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน